คือ รีเลย์มันไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ แค่ยิงปิ้นข้างล่างนะครับ ปาไป59โวลต์59 องศาแล้ว เกือบ 60 องศาแล้วนะ ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ย มันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันเป็น pattern ของมันนะ มันก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเป็นหน้าตาไง เพราะว่าแต่ละชุดคำสั่งหน้าตาพวกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวสัญญาณ clock นะฮะที่ไปคุยกับ DSP เนี่ย มันไม่มีสัญญาณออกมาครับ เหมือนความหวังเราจะ ริบหรี่แล้วครับผม สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผม มีเครื่องเสียงตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นของ Nakamichi นะฮะ เป็นรุ่น AV-1 นะฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ PFC จากทางแดนใต้นะครับ ส่งมาซ่อมนะครับผม คือบอกว่า ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ สาเหตุก็น่าจะ ส่วนมากเครื่องที่อยู่ทางใต้นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของความชื้นแล้วก็ลมทะเลนะครับ จัดการในส่วนของ โลหะนะครับ แน่นอนเครื่องเสียงก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มีปัญหาเช่นกันนะครับ มันจะขึ้นขี้เกลือขึ้นออกไซด์ได้ง่ายมากนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงที่อยู่โซนทางภาคใต้นะครับ ทางนี้ก็ขึ้นจากการดูแล ของเจ้าของเครื่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเครื่องนี้นะครับ อาการเสียหาย มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อกันว่า อาการเปิดไม่ติดของ Nakamichi ตัวนี้นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ตัวไหนเสีย เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าเป็นยังไง ยากหรือไม่ยาก แต่ยากแน่นอน ทุกตัวที่มาผมยากแน่นอน ไม่มีตัวไหนคำว่าง่ายเลย โอเค ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้คือผมถอดนะฮะ ถอดตัวเครื่องเนี่ยออกมาทำความสะอาดล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ย้ำปิ้นไปแล้ว นะครับ ที่บอร์ดเนี่ยย้ำไปแล้วหลายส่วนเลยนะครับ คือมันหลวมทั้งแผงเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวพวก C capacitor พวกนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนไปนะครับ เสียหายเยอะพอสมควรนะครับผม พวก C จ่ายไฟแล้วก็ C พวกของชุดขยายชุด pre นะ อันนี้ชุด pre in นะครับ C ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม แล้วก็ รุ่นนี้มี DSP นะฮะทุกคน ไม่ธรรมดานะครับ Nakamichi ตัวนี้นะครับ เสียงดีไหม เดี๋ยวต้องมาลองฟังกันดู C ใหญ่ยังได้นะครับ ระบบก็ถือว่าซับซ้อนอยู่นะ เพราะว่า ตัวเนี้ย นะฮะ ปินแยกชั้นเยอะมากนะครับผม อันนี้ชุด volume นะครับ อันนี้สัญญาณวิดีโอ แล้วก็ตัวสำคัญของเราเนี่ยชุดขยายเสียงนะครับ โอเค น่าจะ โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองประกอบแล้วก็มาฟังเสียงกันลองดูนะครับว่า Nakamichi AV-1 ตัวนี้นะครับ มันจะรอดไหมนะครับ มันจะมีเสียงให้เราไหม โอเคครับ ไปลุยกันเลย ทุกคนครับ ที่ผมบอกว่าเราจะไปประกอบเราจะไปฟังเสียงกันเนี่ย เหมือนความหวังเราจะ ริบหรี่แล้วครับผม เพราะว่าผมประกอบแล้วนะฮะ แต่ว่าเสียงมันไม่ออกลำโพงนะครับ คือ รีเลย์มันไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ ตรงเนี้ยคือรีเลย์ นะครับ รีเลย์ ไว้ตัดต่อเสียงที่ลำโพงนะครับ รีเลย์จะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อ 1 ชุดขยายมีปัญหานะครับ ทำให้มันเกิดการ protect ทำให้รีเลย์ไม่ยอมทำงาน ตัวคำสั่งจาก controller จะไม่มาสั่งตัวรีเลย์นะครับ สำหรับตัว Nakamichi ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็เลยถอดออกมาอีกรอบนะครับ แล้วก็ประกอบเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย เพื่อให้เราสามารถวัดวงจร แล้วก็ไล่วงจรได้ง่ายขึ้นนะครับ คือตอนนี้ผมไล่มาถึงเนี่ยฮะ แบ่งออกมาเป็นสัดส่วนนะฮะ เพื่อ โฟกัสในแต่ละส่วนว่าเราเช็คไล่เช็คไปยังไล่เช็คไปยัง ตรงนี้ ผมก็เช็คดูว่าไฟจุดต่างๆพวกนี้ไฟ 5 โวลต์เห็นไหมมันมาปกตินะครับ ไฟ 9 โวลต์นะ ไฟลบ 9 แล้วก็ไฟพวกไฟ เนี่ยนะครับ ไฟ 12 มันมีมาไหม คือตอนเนี้ยไฟมันมานะฮะ ไฟมาครบเลย แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าทำไมมันไม่มีมาเลี้ยงขาคอยของรีเลย์ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็น0โวลต์ 0 โวลต์ ทั้งที่ ตัว ไฟมารอแล้ว เห็นไหมไฟ 30 กว่าโวลต์มารอแล้ว เพราะรีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์ 24 โวลต์นะครับ งงมากเลยตอนนี้กำลังพยายาม หาวิธีนะครับผม หาตัวเสียให้เจอนะตอนนี้คือชุดขยาย ไอตัวขาเมนนะครับผมก็เหมือนจะปกติดี นี่เห็นไหมไฟมารอเนี่ย 50 กว่าโวลต์นะครับ 59 โวลต์ เนี่ยไฟบวกลบ 59 มาพร้อมปกติ นี่นะครับ ความยุ่งยากของงานซ่อมนะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยิ่งเป็นเครื่องเสียงพวก High End พวก AVR นะครับ ความซับซ้อนจะยากมากนะครับผม เพราะว่ามันจะมีพวก controller มาเกี่ยวข้องนะฮะ จะมาตรวจเช็คในระบบต่างๆของตัวเครื่อง ทีนี้ สุดๆครับผม สังเกตคือบริเวณที่เห็นสีเข้มๆตรงนี้เป็นของชุดจ่ายไฟ สังเกตไหมว่าสีมันเข้มกว่าเพื่อน เพราะว่าที่ผมเช็คดูความร้อนมันสูงมากนะครับ แบบว่าเนี่ย ขนาดข้างล่างอะ ยังรู้สึกว่าร้อนเลย แต่ตรงเนี้ยปกติ เนี่ยนะฮะ แค่ยิงปินข้างล่างนะครับ ปาไป59โวลต์59 องศาแล้ว เกือบ60 องศาแล้วนะ ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ย มันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่านะ แต่ถ้าปกติเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นจุด weak point ก็คือจุดอ่อนของตัวเครื่องด้วยนะครับ เราอาจจะต้องเสริมพัดลมเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าอันดับแรกนี่คือรีเลย์ของเรานี่แหละครับ มันจะไล่เช็คยังไง เพราะว่าไฟจุดนี้มันมารอแล้ว ไฟบวกมารอ คือคำสั่งรีเลย์ที่ผมเช็คดูนะฮะ มันจะมีไฟ 30 โวลต์มารอ แล้วก็อีกข้างหนึ่งอ่ะ มันจะผ่านทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์อีกฝั่งหนึ่งจะต่อกับตัว ground ขา ground นะครับ เนี่ย ถ้าเราช็อตอย่างเงี้ยนะฮะ รีเลย์จะทำงานนะครับผม อย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูนะ แต่ต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับผม ใช้เทคนิค ใช้ความเชี่ยวชาญในการทำด้วยนะ ต้องไล่ดูดีๆนะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย มันจะทำงาน เนี่ยนะครับ จะมีเสียง คือจากไฟ 30 เนี่ย มันจะเหลือ 0 ที่ฝั่งหนึ่งนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ประมาณ 20 25 โวลต์ เห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ modify นะครับผม เราจะให้มันเป็น standard มากที่สุด ก็คือเราจะหาตัวเสียให้มันเจอ สำหรับตัว Nakamichi ตัวนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนนะฮะ เราจะล้มช้างตัวนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ Nakamichi AV-1 ตัวนี้นะครับ ความยากมันก็ให้อันดับหนึ่งเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไล่เช็คดูดีๆก่อนนะครับ เราจะได้มีโอกาสได้ฟังเสียงไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วนะฮะ เจอปัญหาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัว Nakamichi ตัวนี้นะครับ เจอว่า ตัวสัญญาณ clock นะฮะที่ไปคุยกับ DSP เนี่ย มันไม่มีสัญญาณออกมาครับ ซึ่งสัญญาณตัวนี้มันจะออกมาจากตัวเนี่ยนะฮะไมโครคอนโทรลเลอร์ที่อยู่ใต้จอตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้คือเครื่อง แก้ปัญหาอาการ รีเลย์ ไม่ติดได้แล้วเห็นไหมมีเสียงรีเลย์แล้วแล้วก็หน้าจอ ติดปกติแล้วนะครับผมเปิดติดปกติ คือกดโหมดต่างๆควบคุมพวกนี้ได้หมดนะครับเนี่ยฮะ phono tuner อะไรพวกนี้ได้ เนี่ย เทป อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่เราไปเจอว่าสัญญาณ clock นะฮะ สัญญาณ clock คืออะไร ถ้าเกี่ยวกับ ระบบไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือว่า คอมพิวเตอร์ประมวลผลอะไรพวกนี้มันจะมีสัญญาณ clock เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผม แล้วก็สัญญาณ Data นะครับที่จะคุยกัน ก็คือมีตัวพาหะแล้วก็มีตัวข้อมูลวิ่งไปพร้อมๆกันนะครับมันถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะ ปัญหาถ้าไม่มี clock นะครับมันก็ไม่สามารถควบคุม สัญญาณเข้าสัญญาณออกนะครับ โหมดเสียงต่างๆก็จะควบคุมไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา clock มันเป็นยังไง เนี่ยตอนนี้ผมพยายาม แก้ไขมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจับสัญญาณที่ตัว scope ให้ดูนะครับ งานนี้นะครับผม ยากจริงๆนะครับ เห็นว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเอาใจยากจริงๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะจับสัญญาณ2ช่องนะ ช่องบนนะจะเป็น ช่องสำหรับ Data นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู ช่องล่างจะเป็นสัญญาณ clock นะ คือถ้า ปกตินะครับ ตอนที่เรายังไม่กดอะไรนะฮะมันก็จะไม่มีสัญญาณอะไรมานะครับ มันก็จะวิ่งอย่างเงี้ยปกตินะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรากดนะครับเดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนโหมดเพื่อให้มันดูง่ายๆนะครับ มันจะได้ไม่วิ่งไปเรื่อยๆ เอาให้ดูง่ายๆเลย นี่นะ เดี๋ยวกดให้ดูนะ นี่นะครับเห็นไหม สังเกตว่า Data เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแพทเทิร์นมีกว้างมีแคบนะครับเป็นรูปขึ้นมาชัดเจนนะครับแต่ไอ้ clock เนี่ยเห็นไหมสเปะสปะมากเลยนะครับ เอาเลยสิครับ งานนี้ เล่นกับ controller อีกแล้ว ยากเหมือนเดิม ไม่มีตัวไหนง่ายสักตัว นี่นะฮะ controller อยู่ตัวนี้นะครับสัญญาณ clock ที่ออกมามันก็จะวิ่งไปหาตัว DSP ด้านข้างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมาใต้ ขา IC ตัวนี้นะครับ ผมพยายาม ทำให้มันออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตา clock มันเป็นยังไงเวลามันใช้งานได้นะครับ เพราะตอนนี้นี่คือ สาหัสมากนะ ดูสิ จะเสร็จอยู่แล้วนะครับผมจะสำเร็จอยู่แล้วคือทุกอย่างทำงานได้ ปกติแล้วทั้งรีเลย์ทั้งชุดขยายนะครับไฟมาครบปกติ แต่มาตายที่ตรงนี้ครับผม คาดว่านะอาจจะเกี่ยวกับ controller นะครับผม โอเค เดี๋ยวลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงตัวนี้จะสำเร็จไหมโอเคครับทุกคนมาดูกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนเราเจอตัวเสียก็คือ มันมี C นะครับ C ที่อยู่ใต้บอร์ดเนี่ยแล้วก็ตัว R มัน เหมือนมันยืดค่านะครับทำให้ตัว กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไม่ดีนะครับผม แล้ว C มันเสื่อมค่าทีนี้มันมีบางตัวที่เป็น C แบบว่าเซรามิกที่ ไว้ coupling สัญญาณนะครับผม ที่ไม่ต้องการ มันดันมันช็อตด้วยนะครับที่แรกเราก็สงสัยว่า MCU ตัวนี้ถ้า MCU ตัวนี้นี่คืองานเข้าเลยนะครับผม ก็คือ มันไม่มีโปรแกรมรองรับแล้วก็ หาค่อนข้างยากแล้วสำหรับตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ของโตชิบ้าตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ นี่นะฮะ เปิดละทีนี้เรามาจับสัญญาณให้ดูว่าหน้าตาที่ clock ที่ผม บอกทุกคนเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังหน้าตาเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เราเห็นแต่สัญญาณ Data นะครับ ทีนี้สัญญาณ clock นะครับ เดี๋ยวจับให้ดูนะ จับ trigger ขึ้นไป แล้วก็ จับสัญญาณครับ นี่ครับผม เห็นไหมสัญญาณมันจะแรง เกือบเท่าๆกันเลย ทั้ง Data ทั้ง Clock นะครับผม อันนี้ผมจับสัญญาณจาก ตัว Data ด้วยนะฮะแล้วก็ให้มัน trigger หยุดแค่สัญญาณที่มานะครับ สังเกตว่าเนี่ย มันจะมาพร้อมๆกันเลย แล้วก็ความแรงนะครับ amplitude ของมันก็เท่าๆกันนะครับเกือบเท่าๆกันเลยนะเพราะว่า ตัวนี้อยู่ประมาณ peak to peak ประมาณ700มิลลิโวลต์นะครับ ส่วนตัว clock ก็ประมาณ700มิลลิโวลต์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะซูมดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ แต่ตัว ก่อนหน้าที่ผม วัดให้ดูนะครับตัวด้านล่างจะไม่มีนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้คือมาแล้วนะฮะเป็นแบบนี้แหละ Data Clock นะ เนี่ยถ้าซูมเข้าไปเยอะๆมันก็จะประมาณนี้ฮะ มันเป็น pattern ของมันนะ มันก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเป็นหน้าตาไงเพราะว่าแต่ละชุดคำสั่งหน้าตาพวกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ หน้าตาพวกนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละโหมดแต่ละ ฟังก์ชัน DSP อย่างเงี้ย หน้าตานี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ กดให้ดู เนี่ยกดอีกปุ่มนึงก็เป็นอย่างนี้อีกอันนึงเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะเห็นไหม จะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ รูปคลื่นสัญญาณ clock แล้วก็ Data นะครับสำหรับตัว Nakamichi AV-1 ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นเสียงนะฮะเราโม้ไว้เยอะว่าหน้าตาสัญญาณเป็นแบบนี้นะแต่เสียงมันจะเป็นยังไงเอาไปลุ้นกันครับ มา test ระบบไปด้วยกันนะผมสำหรับตัว Nakamichi AV-1 นะครับผม ตอนนี้ผมต่อลำโพงต่อสายสัญญาณเขาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม นี่ ลิงเสียงขึ้น
นกเขาขึ้นคอนก็มาตอนจากคำ ลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำ
เสียงดีครับผมเสียงดีตัวนี้ น้ำหนักเสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวท็อปนะครับตัวนี้ AV-1 นะฮะ
ยามยาม
ตัวไหนที่เป็นซีรีส์ตัวเลขหลักเดียวนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับ
หอยคงกำลังประดูสายคงลอย
โหมดเสียงต่างๆนะฮะตอนนี้อยู่ที่ Dolby Pro Logic นะครับเอาฟังเสียงโหมดอื่นบ้าง เนี่ยนะฮะ
นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นไทยยกยอเสียง
Stadium ก็จะออกแนวก้องๆนะฮะกังวาน
มาหลายใจปอกแต่ดวงเดือน
แต่ถ้าให้ดีก็คือเนี่ยน่าฟังครับผม Dolby Pro Logic
วันยันลุกเต้นจังหวะตามลงหมุนหลังควายในยามเย็น
Loudness นะปกติเลยนะกดปุ๊บ เบสมานะครับ เพราะเขาจะมีฟังก์ชันพวกเนี้ย เบส super bass อะไรพวกเนี้ยเห็นไหม
เวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพากันคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
เนี่ยเบสเราก็เพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ดังมากครับผม ดอก high-end เรารับไม่ไหวนะครับ
ดูชอบนั่นก็ไทยเอ๊นั่นไทยยกยอเสียงต่อไผ่สีซอ
ตัวนี้นะครับเราทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับภายใน พัดลมเราก็ติดเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเพราะว่า ตัวปัญหาของ Nakamichi ตัวนี้ก็คือเรื่องความร้อนนะความร้อนตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ชุดขยายนะครับ แต่กลายเป็นว่าชุดจ่ายไฟเขาอ่อนแอมากนะเพราะว่าความร้อนสูงจริงๆนะครับก็เลยเพิ่มพัดลมเข้าไปให้ตรงนี้นะฮะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เดิมก็คือ เจาะเข้าไปเนี่ยก็คือ เวลา ใช้พัดลมไม่ได้ใช้พัดลมนะครับก็คือ ตัวเครื่องเนี่ยร้อนมากร้อนถึง60 องศา 70 องศาเลยนะฮะแบบว่าร้อน ร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ ชุดขยายชุดจ่ายไฟนะครับไล่เก็บให้ใหม่หมดเลยนะครับ วอลลุ่มสวิตช์พวกนี้นะฮะ ของแท้ของเดิมเลยนะครับผม ที่ยัดเข้าไปให้นะครับ เกรดดีๆทั้งนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม และเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดทำด้วยนะ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ เพื่อนๆสมาชิก เครื่องเสียงมีปัญหานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะทางช่องทางที่เราขึ้นไว้ณตอนนี้เลยนะครับผมทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะครับ ติดต่อมาจองคิวกันได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ งานเยอะหน่อยครับผมมีแต่งานหินทั้งนั้น อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับผม ตัวที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำวันเดียวเสร็จนะ ตัวเนี้ยบอกตรงก็คือประมาณเกือบเดือนนะครับผม เพราะว่ากว่าอะไรแต่ละชุด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสวิตช์ชุด capacitor นะฮะชุดขยายพวกเนี้ยนะกว่าจะมาครบพร้อมๆกันเนี่ย ใช้เวลานานมากนะเลยทำให้ระยะเวลาในการซ่อมนะครับ นานจริงๆครับผมแต่ว่าเราก็รับประกันเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะครับ งานทุกตัวจะออกมาสมบูรณ์แบบมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนะเรียกปลาร้า หรือเปล่า น้องเปรียบคนเมากับเจ้าชู้เปรียบผู้ชายหลายใจ